มาเดินทางกันต่อกับช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยวันนี้เราไลฟ์สดกันอยู่ด้วยคุณผู้ฟังทุกช่องทาง ห้า ช่องทางนะคะ ทั้งแฟนเพจ Facebook Twitter หรือ X นะคะ YouTube TikTok อืมครบเลยนะ Instagram ด้วย ชื่อเดียวกันหมดเลย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro ค่ะ และวันนี้นะคะ อยู่กับอาจารย์กำธรบุญยกุล กรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนตามกฎหมายสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะ อาจารย์กำธรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอนิการและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้อาจารย์นำเกี่ยวกับเรื่องของมรดกมานะคะอาจารย์การรับมรดกความในคดีแพ่งเหรอคะอาจารย์
ครับ อืม ครับผมครับผม
ค่ะ
อ่า คือปกติอาจจะได้รับ อาจจะได้ยินเฉพาะรับคดีรับมรดกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่ามรดกหมายถึงทรัพย์สินของผู้ตายว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมใช่ไหมครับอืม
ให้ใครยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วทีนี้มรดกความมันต่างกันใช่ไหมอาจารย์
คือ วันนี้อาจารย์ก็มายกตัวอย่างคือรับมรดกความนะครับ
ค่ะ
คือแต่ที่พูดกันทั่วไปก็คือเขาเรียกเข้าแทนที่ผู้มรณะนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่า
ก็คือผู้มรณะมีคดีความอยู่แบบนี้เหรอคะอาจารย์
อ่าใช่ครับใช่ครับ คือนั่นในในข้อของกฎหมายก็ถือว่าเข้าแทนที่คู่ความผู้มรณะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่บางครั้งอ่าเวลาอธิบายก็ถือว่าทั่วไปคือรับมรดกความนะครับ
อ๋อ ค่ะอาจา
อื ม
รย์ อืม ค่ะ ได้เป็นความรู้เพิ่มเติมกันด้วยนะคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
คือมันมีทั้งคดีแพ่งคดีอาญานะครับ
ค่ะ
วันนี้อาจารย์จะมายกในเฉพาะเคสคดีแพ่งนะครับ
ค่ะอาจารย์
อืม คดีแพ่งนะครับ
ค่ะ
คือหมายถึงคดีที่คู่ความมีคดีอยู่ในระหว่างพิจารณาคดีของศาลนะครับ ไม่ว่าจะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกานะครับ
ค่ะ
และอยู่ๆคู่ความเกิดมรณะขึ้นมาคือถึงแก่ความตายโดยที่ศาลยังได้ยังไม่ได้มีคำพิพากษาให้เสร็จเด็ดขาดนะครับ
ค่ะอาจารย์
คือคืออยู่อยู่ในระหว่างพิจารณาคดีอยู่ไม่ว่าระหว่างศาลชั้นต้นอุทธรณ์หรือฎีกานะครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้นะครับ <coughs> กฎหมายก็ถือว่าให้ศาลต้องเลื่อนการพิจารณาคดีไปก่อนนะครับ จนกว่าจะมีทายาทของผู้มรณะ หรือผู้จัดการทรัพย์ของผู้มรณะ หรือบุคคลใดที่ปกครองทรัพย์มรดกให้เข้ามาในคดีภายในหนึ่งปีนะครับผม
ค่ะ ภายในหนึ่งปีนะคะอาจารย์
อ่าภายในหนึ่งปีนับแต่ที่คู่ความคนนั้นมรณะนะครับผม
ค่ะ
อ่า แล้วถามว่า จะเข้ามาอย่างไรนะครับ
ค่ะ
คืออย่างน้อย ไอ้ทายาทของคู่ความที่รู้ว่า ตัวคู่ความตายในระหว่างพิจารณาก็ ยื่นคำร้องเข้ามานะครับในระหว่าง
อ๋อ
ในระหว่างนั้นหรืออีกฝ่ายหนึ่งพอรู้แล้วว่าอ่ะ ไอ้คู่ความที่เป็นกรณีพิพาทกับเราก็ถึงแก่ความตายไปแล้วนี่อ่ะต้องทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้คู่ความอีกฝ่ายนั้นก็ยื่นคำร้อง ต่อศาลว่า คู่ความฝ่ายนั้นถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับ
ค่ะ
หลังจากยื่นคำร้องส่งเอกสารไปหรือ ไม่ส่งเพียงแต่ยื่นคำแถลงให้ศาลทราบหรือคำร้องให้ศาลทราบศาลก็จะนัด เรียกนัด นัดพร้อมก่อนนะครับ
ค่ะ
นัดพร้อมเพื่อมาคุยว่าเอ๊ะ จริงไม่จริงจะมีหมายไปยังคู่ความทั้งสองฝ่ายว่าให้มาตามวันเวลาดังกล่าวนะครับ
ค่ะอาจารย์
หลังจากนัดพร้อมแล้วอาจจะต่อไปนัดไต่สวนคำร้องว่าจริงไม่จริง ตามที่
อ๋อ
คู่ความ ที่ว่ามรณะจริงไม่จริงนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีการคุยกันได้ว่าเออจริงยอมรับก็ไม่ต้องไต่สวนนะครับศาลก็อาจจะให้ ทายาทหรือผู้ ปกครองทรัพย์ของผู้ตายเข้ามาเป็นคู่ความแทน ตัวคู่ความที่มรณะไปได้เลยครับผม
อ๋อ
อืม
นะคะแต่ถ้าไม่มีใครมารับต่อรับช่วงต่อเลยพูดกันง่ายๆเนี่ยภายในหนึ่งปีก็คดีก็สิ้นสุดเลยค่ะอาจารย์
อ่า ศาลก็จำหน่ายคดีครับผม
ค่ะ
ศาลก็จำหน่ายคดีเลยหมายถึงคดีที่โจทก์ฟ้องมาทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ว่าศาลชั้นต้นพิพากษาไปแล้วอุทธรณ์ไปแล้วหรือระหว่างพิจารณาคดีศาลฎีกาก็ต้องจำหน่ายทิ้งคดีไปเลยครับผม
ค่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคู่ความไม่ไม่เข้ามามีความผิดไหมคะอาจารย์
ทำให้ ผู้ความยุ่งยาก ไม่มีความผิดครับผมไม่มีความผิดแต่มันจะเสียหายต่อรูปคดีไงนะครับผม
ค่ะ อ๋อ
อ่าเสียหายคดีรูปคดีมาถึงถ้าในกรณีเป็นโจทก์นะครับ
ค่ะ
โจทก์เราเป็นโจทก์ฟ้องอยู่ๆตัวโจทก์ถึงแก่ความตาย
ค่ะ
แล้วไม่มี ทายาท หรือผู้ทายาทเข้ามาผู้ทายาทเข้ามาแทนที่หรือผู้ปกครองทรัพย์เข้ามาแทนที่
ค่ะ
ศาลก็จำหน่ายคดีโจทก์ไปหมดเลยครับผมคดีที่
อืม
ที่ฟ้องมาก็ เสียเปล่านะครับหมายถึงเสียเปล่าไปเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อทำอะไรจำเลยไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าไม่มีคู่กรณีแล้วแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะก็ใช่เลยอ่าใช่ครับถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องเพราะฉะนั้น
อ๋อ
คู่ความอีกฝ่ายก็ต้องดูด้วยนะครับว่า
ค่ะ
ไอ้ คู่กรณีของเรามันตายไปได้ยังยังมีตัวตนไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะจะได้ดำเนินคดีต่อไปไงศาลก็ที่ว่าที่อาจารย์ว่านะคือ
อืม ค่ะ
นัดพร้อมมีการนัดไต่สวนจริงไม่จริงมีใบมรณบัตรมาแสดงอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้ามีใบมรณะมรณบัตรมาแสดงมันก็ถือว่าถึงแก่ความตายชัดเจนนะครับ
อืมนะคะ
มีเยอะคดีของอาจารย์บางทีระหว่างพิจารณาคดีเอาใบมรณบัตรมาถ้าอีกฝ่ายไม่คัดค้านว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่จริง
ค่ะอาจารย์
ศาลก็ให้รับมาเป็นคู่ความแทนที่ไปเลยและพิจารณาคดีต่อไปจนกว่าศาลจะพิพากษาไม่ว่าในชั้น อุทธรณ์หรือฎีกาครับผม
อืมนะคะ เพราะบางที เอ่อเราก็อาจจะหาติดตามญาติจำเลยไม่ได้อย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เอ่อทางจำเลยเสียชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์
ครับครับผม
ใช่ไหมคะ ถ้าแบบนั้นต้องทำยังไงคะอาจารย์
คือถ้าจำเลยถึงแก่ความตายไปนะครับสุดท้าย ศาลไม่รู้ใช่ไหมถึงแก่ความตายไปก็เรียกทายาทก็เข้ามารับแทนที่
ค่ะ ค่ะ
ตัวจำเลยต่อนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าทายาทไม่มาล่ะอาจารย์
คือไม่ คือทายาทไม่มาก็ถ้าศาลไม่รู้ศาลก็พิพากษาให้จำเลยคือผู้ตาย
อ๋อ
อ่าชำระเงินหรือพิพากษาจำเลยชำระเงินยังไงก็ว่าไปนะครับทีนี้ก็ ตัวโจทก์ก็ต้องไปตรวจสอบ
ไปสืบหาใช่ไหมคะอ๋อ
ทะเบียนใหม่อีกว่า ผู้ตายนี่มี ทายาทไหมมีพ่อมีแม่มีลูกหรือเปล่านะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ผู้ตายคนนั้นผู้ผู้ตาย ก็ทายาทที่เป็นผู้ตายก็เรียกเข้ามารับผิดชอบต่อไปครับผม
อืม ต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าใช่ถูกคดีแพ่งคือ
นะคะ
มรดกมัน ตัวความ อ่า คู่ความที่เป็นทายาทก็ต้องรับ
ค่ะ
ผิดชอบต่อไปแต่ไม่เกินทรัพย์มรดกมรดกที่ตนได้มาจากของผู้ตายนะครับผม
อืมนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเสียชีวิตปกติธรรมดาเนี่ยก็อ่าก็รับมรดกกันไปตามพินัยกรรมหรือว่าการแจกแจงกันไว้ยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่าถ้าผู้ตายเนี่ยมีคดีอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะเป็นมรดกความก็ต้องมารับผิดชอบในส่วนนี้ด้วย
อืม อืม ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับคือคดีแพ่ง
อ๋อ
ทายาทรับผิด
ค่ะ
ไม่เกินทรัพย์มรดกที่ตนเอง ได้รับมานะครับผม
นะคะ อันนี้ส่วนคดีแพ่งนะคะส่วนอาญานี่ไม่ต้องนะอาจารย์ใช่ไหมคะ
เป็นอย่างนี้ ใช่ครับ อ่าอันนี้คดีอาญาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจารย์ก็จะมาพูดถึงคดีอาญา
อ่า
ว่าต้องยังไงต่อนะครับผมวันนี้ก็รายละเอียดเฉพาะคดีแพ่งนะครับผม
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะอาจารย์ งั้นเราจะเข้าสู่คำถามนะอาจารย์
อ่านะครับผม ได้เลยครับผมได้เลย
ค่ะ มีคำถามเข้ามาวันนี้เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวอาจารย์สร้างความเสียหายเขาบอกว่าแมวของข้างบ้านขึ้นมาบนหลังคา
อืม อืม
หลังจากถูกสุนัขไล่ แล้วปรากฏว่าหนีไปเนี่ย หนีไปยังไงก็ไม่ทราบอาจารย์แต่ปรากฏว่าร่วงลงมา
อืม
แมวได้รับบาดเจ็บค่ะ แมวข้างบ้านอาจารย์ขึ้นหลังคาเราแล้วสุนัขไล่นะ
ครับ อืม ครับ
หนีหนีไปหนีมาแมวร่วงลงมาบาดเจ็บด้วย หลังคาก็เสียหายด้วย
ตกมา
ทางเจ้าของแมวก็จะมาเอาเรื่องค่ะ
อืม
เพราะว่าแมวเนี่ยมาบาดเจ็บในบ้านของตัวเองนะคะ ก็เลยอยากทราบว่าแบบนี้ต้องทำยังไงคะอาจารย์
คือเจ้าของไม่จะมาให้เรา
รับผิดชอบ
มารับผิดชอบอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแมวอะมาบาดเจ็บอยู่ในบ้านเราหลัง แต่ว่าบ้านบ้านเราหลังคาเสียหายด้วยนะอาจารย์
ครับครับครับ
ค่ะ
คือกรณีอย่างนี้ มารับให้เจ้าของบ้านมารับผิดชอบไม่ได้หรอกครับผม
ค่ะ
คือเรียกความเสียหายมันไกลเกินเหตุไปนะครับอย่าง
อ๋อ
ถ้า ต้องดูว่าหมาเป็นไล่หรือเปล่าหมาใครนะครับผมก็ต้องไปดูกรณีตรงโน้นนะครับว่า
ค่ะ
หมามีเจ้าของหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อืมถ้าหมาไม่มีเจ้าของมันก็จะมาเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนหรือค่าเสียหายจาก เราไม่ได้ครับผมไม่ต้องกังวลตรงนี้ครับไม่ต้องรับผิดชอบนะครับผม
อ๋อ ไม่ต้องรับผิดชอบนะอาจารย์
อืม ได้เลยครับไม่ต้องรับผิดชอบเลยนะครับเพราะไม่ใช่ความผิดของเรานะครับ
ค่ะ นะ
เราไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะครับอยู่เข้ามาในบ้านเราด้วยซ้ำนะครับ
อืม ค่ะ ไม่ผิดนะอาจารย์นะ
ดีไม่ดีไอ้เจ้าของแมวอาจจะต้องรับผิดชอบ
ให้เราด้วย
ที่จะไม่ล้างคาเราเสียหายด้วยใช่ครับใช่ครับ
นะคะ เพราะว่าเราได้ความเสียหายนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ เอาละอาจารย์มีอีก
เราไม่ได้ไปยุไปแย่นี่ครับผม
อืม ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่สุนัข อันนี้คาดว่าสุนัขน่าจะ ไม่ ไม่มี ไม่ระบุเจ้าของด้วยไง
ไม่มีเจ้าของเออน่า
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ระบุมาด้วย
สุนัขจรจัดมากกว่าครับผม
นะคะ อืม นะ มาต่ออีกหนึ่งคำถามอาจารย์ เขาบอกว่าหลานชาย
ครับ
หลานชายเสพยาเสพติดแล้วเคยถูกจับด้วยพาไปบำบัดแล้วนะ แล้วพอพ้นโทษกลับมาอยู่บ้านก็กลับมาเสพยาอีก
อืม
ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังค่ะ พาไปบำบัดก็หนีออกมาอีก เออ ปรึกษาอาจารย์ แบบนี้ทำยังไงดีคะ
ครับ ก็คือ คดียาเสพติดนี้ก็มีวิธีบำบัดใช่ไหมครับซึ่งในทางปฏิบัติ
ค่ะ
มีเคสอย่างนี้เยอะมากครับผมแล้ว
ค่ะ
บำบัดมาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนกับขอให้เกิดปัญหาเกิดภาระปัญหาขึ้นมา เยอะแยะเลยนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งวิธีการบำบัด คืออาจารย์มองดูบางครั้งมันมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยนะครับผม
อ๋อ
พอบำบัดปล่อยปั๊บก็มาอีกปล่อยปั๊บก็มาอีกอย่างนี้มันไม่สิ้นสุดสักทีนะครับผม
ค่ะ
อืม เพราะว่า ต้องคน ที่บำบัดที่ติดยาเสพติดมันก็ต้องรับผิดชอบที่ไปก่อความเสียหายกับผู้อื่นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากฎหมาย ของเราถ้าไม่ไปกระทำผิด ใดๆยังเรียกอะไรไม่ได้ป้องกันไม่ได้นะครับถือมันไกลเกินเหตุใช่ไหมครับผมอืม
ค่ะ โอ้ นะอาจารย์แบบนี้ก็ยากเลยนะคะ
มันมันซับซ้อนมากปัญหานี่ปัญหาที่ว่ามัน มันเอาเรียกมันต่อเนื่องมา มานานมากเลยครับผมแต่ตราบใดที่ไม่ไป
ค่ะ
ทำร้ายไม่ไป ฆ่าไม่ไปฟันหรือไม่ทำร้ายคนอื่น เราป้องกัน กฎหมายบอกป้องกันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะถือว่ายังไม่มีภัยที่เกิดขึ้นไง
ค่ะ
ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งจับอะไรไปขังไปขังคุกก็ไม่ได้อีก
อืม
เพราะยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม เลยปัญหาบางครั้งบางอย่างที่เกิดขึ้นมาตายไปแล้วจึง ตาย
ค่ะ
มีมีความตายเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
นั่นน่ะสิคะอาจารย์
ไปแจ้งตำรวจตำรวจมันยังไม่ทำอะไรนี่ไปจับเขาได้ไงนะครับนี่นี่คือปัญหาตรงนี้อาจารย์ก็หนักใจหน่วยงานรัฐเหมือนกันครับผม
อืม ค่ะ นะคะ อืม
เห็นใจนะครับเห็นใจไม่รู้จะทำยังไงใช่ครับแต่นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆในสังคมไทยแล้วนะครับผม
เห็นใจเห็นใจ นะคะ ค่ะ มาต่ออีกหนึ่งคำถามอาจารย์เขาบอกว่าเมื่อคืนโจรขึ้นบ้านหวังจะขโมยสิ่งของ
อืม
แต่ว่า ตัวเองเนี่ยตื่นมาไล่ไม่ทันอาจารย์ อ๋อ ตื่นมาไล่ทันเหรอ อ๋อ
ครับ
เมื่อคืนโจรขึ้นบ้านจะขโมยของ แล้วก็ตื่นมาไล่ทันค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนบ้านเนี่ยช่วยจับตัวไว้ได้ด้วย คนก่อเหตุก็เป็นคนในหมู่บ้าน
ครับ
แต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเขาบอกว่าสุนัขที่ถูก
อืม
ที่เลี้ยงไว้เนี่ยถูกวางยาเบื่อด้วยเกือบเสียชีวิต
อืม
นะคะ ก็เลยอยากทราบว่านอกจากค่ารักษาพยาบาลที่เราต้องเรียกจากผู้ก่อเหตุแล้วเนี่ย
อืม
สามารถเรียกร้องอะไรได้อีกบ้างอาจารย์
คือเข้ามาในบ้านเราเพื่อมาลักทรัพย์ใช่ไหมแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ไปวางยาสุนัขหรือยังไงครับ
ถ้ามาแบบนี้น่าจะน่าจะใช่หรือเปล่า
อืม
เพราะเขาบอกว่าสุนัขที่เลี้ยงมาถูกวางยาเบื่อด้วย
อ่าครับ แสดงว่าเขาอาจจะให้ยาเบื่อสุนัขใช่ไหม
จะได้ไม่เห่าหรือเปล่าอาจารย์ตอนที่ตอนที่ขโมยแบบนี้หรือเปล่าคะ
ที่กาบานอ่าน่าอย่างนั้น ถ้ามาใช่ไหม ก็น่าจะอย่างนั้นแต่สันนิษฐานไว้ว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายของเราก็คือ
อ๋อ
ทำให้สุนัขเรา บาดเจ็บและถึงแก่ความตายนะครับ
ค่ะ
นอกจากเขาต้องผิดในคดีอาญาแล้วในเรื่องทางแพ่ง
ค่ะ
ทำให้ทรัพย์ของเราสุนัขก็คือทรัพย์ของเราใช่ไหม
ค่ะ
ทรัพย์สินของเราเสียหายเราก็สามารถเรียกค่าเสียหายได้ครับผม
นะคะ เรียกค่าเสียหายได้นะ อันนี้
อืม
นอกจากเราแล้วที่จะได้คดีอาญาด้วย เพราะว่าเขาลักทรัพย์ใช่ไหมอาจารย์
ครับครับ อืมอืมครับผม
นะคะ อันนั้นก็เป็นคดีอาญาไป แต่เนี้ยสุนัขที่เลี้ยงมาเนี่ย นะคะ เกือบเสียชีวิตแสดงว่าเขาต้อง ใช้ค่ารักษาพยาบาลสุนัขด้วย เพราะว่าเกือบเสียชีวิตแบบนี้
ก็ถูกต้องอ่าใช่ครับใช่ใช่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเขาเอายา
นะคะ ยาเบื่อมาวางอืม
พิษ ยาเบื่อให้สุนัขกินนะครับผม
นะคะ
ก็ต้องรับผิดชอบชดเขาเรียกชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
ค่ะ
สุนัขของเรานะครับเราซื้อมาเท่าไหร่บาดเจ็บแค่แค่ไหนรักษาเท่าไหร่ก็ว่านไปนะครับ
ค่ะ อื
ก็ต้องรับผิด
ม
ได้นะครับผม
นะคะ สามารถเรียกร้องได้นะอาจารย์
อืม ใช่ครับเรียกร้องได้เลยครับผม
นะคะเรียกร้องให้สุนัขได้นะคะ อืม อันนี้ทั้งคดีแพ่งทั้งคดีอาญาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ เอาล่ะ หลากหลายคำถามเลยทีเดียวอาจารย์คะวันนี้นะคะแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรับมรดกความในคดีแพ่งด้วย
ครับ ครับ
อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งไหมคะ
ก็ฝาก ท่านผู้ฟังสพเก้าหนึ่งนะครับ เรื่องการรับมรดกความเนี่ยนะครับผม
ค่ะ
อย่างถ้ามีเรามีญาติพี่น้องนะครับจะเป็นตัวโจทย์นะครับ
ค่ะ
ก็จะรู้ว่า ก็ถึงแก่ความตายก็ต้อง อย่างน้อยต้องให้ทายาทไปยื่น คำร้อง ต่อศาลนะครับ
ค่ะ
เพราะบางที พี่น้องพี่น้องก็อาจไม่ทราบไม่รู้เรื่องก็ได้ใช่ไหมครับแต่ท่านท่านผู้ฟังที่ฟังสภเก้าหนึ่งอยู่นะครับ ก็ต้องไปแจ้งญาติพี่น้องเขาว่า รีบไปยื่นคำร้องภายในหนึ่งปีนะครับหลังจากที่คู่ความถึงแก่มรณะนะครับไม่งั้นคดีเราจะเสียหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศาลอาจจำหน่ายคดีได้นะครับผมก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับผม
ได้เลยค่ะอาจารย์คะพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะคะอาจารย์
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์กำธรบุญยกุลกรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนตามกฎหมายสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย คุณผู้ฟังคะวันนี้ให้ความรู้กับเรานะคะ การรับมรดกความในคดีแพ่งนะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะได้ติดตามเพิ่มเติมกันต่อด้วยในเรื่องของคดีอาญานะคะ และสำหรับท่านที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามได้นะคะ หมายเลขนี้ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สอง สี่ แปด ห้า ถึง หก สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยโดยตรงเลยนะคะ แต่ว่าต้องติดต่อไปในวันและเวลาราชการค่ะ ส่วนใครจะติดตามช่วงกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน แล้วก็ฝากคำถามไว้แบบนี้ก็สามารถที่จะติดตามได้เวลาเดียวกันนี้ที่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ทุกช่องทางการไลฟ์นะคะ แฟนเพจ Facebook X นะคะ แล้วก็ YouTube Instagram TikTok ชื่อเดียวกันหมดเลย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Traffic Pro ค่ะ
เก้าหนึ่ง Traffic Pro โทรฟรี หนึ่งหกสี่สี่